เอาสวัสดีค่ะ วันนี้น้องเจ๊จะมาทำฉู่ฉี่ปลานะแต่ก็น้องเจ๊ทำฉู่ฉี่ปลาน้องเจ๊กันก่อนนะกันให้มันสวยก่อนนะนี่ค่ะ ปลาน้องเจ๊ เป็นกันเลย มือล้างเลยนะคะแต่มือเลยค่ะ น้องเจ๊ล้างมือเลยนะ เนี่ยรุ่นนั้นเนี่ยเดี๋ยว เมื่อมันที่เราลงแป้งไปมันรุดเลย น้องทำมันนี้ได้นะแล้วมันน้องใหญ่นี่มันดูน่ากินละนิดนะ นี่ค่ะ คลุกแป้งไปเลย ฉู่ฉี่ปลานิลนะคะ นี่ค่ะพอได้แป้งมันสวย นี่นะพอได้แป้งมันอยู่เป็นชั้นๆนี่นะ นี่ค่ะ คลุกมันอยู่บนนี้นะนี่แป้งข้าวไปอยู่บนนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยแป้งอยู่บนนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ สะบัดแป้งออกนิดๆนะ อย่าใส่แป้งมา พอชุบแล้วสะบัดไปนี่เลยค่ะ รอน้ำมันร้อนนิดนะคะ นี่น้ำมันร้อนแล้วนะคะใส่ปลาเลยค่ะ ใส่ปลาทอดเลยค่ะ ใส่ที่เดียวต้องตัวเลยค่ะ บัดไปนิดนะคะ วันนี้ทำฉู่ฉี่ปลานะคะแป้งทอด ในนี้มาพลิกปลานะคะ ทำที่ เนื้อมันกรอบนะคะ ต้องทำตามที่ของเจ๊เลยนะอร่อยค่ะนี่เป็นกระปุก กินฉู่ฉี่ ต้องทอดก่อนนะคะ ทำฉู่ฉี่กินนะคะ เนื้อมันกรอบมากเลยค่ะ เนื้อกรอบมากๆ เลยนะคะ นี่จะใส่หัวเทก่อนนะ ใส่หัวเทลงไปตรงนี้ ใส่หัวเทตรงนี้ก่อนนะคะ ใส่หัวเทตรงนี้ แล้วเดี๋ยวหัวเทเดือด ใส่เครื่องลงไปเลยนะคะ ผัดเครื่องให้หอมก่อนนะ อ๋อ นี่สูตรน้องใจนะคะ ได้ก่อนหน้านี้สูตรน้องใจนะ เดี๋ยวแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ อันนี้สูตรน้องใจ น้องใจทำไมเอ่ย น้องใจยังผัดให้น้ำพริก ให้วัว ให้เครื่องมันหอมก่อนนะ ค่ะ ผัดให้เครื่องมันหอมก่อน หอมค่ะ ของน้องใจจะผัดให้เครื่องมันหอมก่อนนะ ไม่ค่อยใส่น้ำพริกไปเลยนะ ได้เลย น้ำพริกได้นะคะ ใส่น้ำกะทิลงไปเลยค่ะ ให้น้ำพริกเข้าเครื่องก่อนนะคะ น้ำกะทิค่ะ ล้างถ้วยเลย ล้างเครื่องนะ ล้างเครื่องถ้วย แบบบานๆ ค่ะ ใส่ผงปรุงรสอะไรนี้นะคะ นี่ค่ะใส่ไปเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสสักนิด ใส่น้ำตาลทรายสักนิดนะคะ อย่ามาอีกเดี๋ยวพอค่ะ ลองชิมดูน้ำอร่อยยังลองชิมเลยนะคะ ร้อยแล้วค่ะ รสชาติอร่อยแล้วค่ะ เป็นน้องเจของน้องเจน้องเจไม่ลาเป็นตัวปลานะ น้องเจไม่ลาตัวปลานะน้องเจใส่ปลาไปเลยนะ มันไม่เหมือนนะทุกใครทุกมันนะคะ ของน้องเจน้องเจตักตัวปลาใส่ไปเลยนะคะนี่ค่ะให้น้ำปลามันเข้าในเครื่องนะของน้องเจ นี่ค่ะ ของเจใส่ตัวปลาไปนี่นะดึงลอยมันเดือดนิดนะคะคือน้ำหวานของปลานี่มันจะได้เข้าอยู่ในเครื่องแต่ถ้าเกิดว่าเราตักมันเอาน้ำแกงมาถึงลาดเลยนั้น เดี๋ยวน้ำในปลามันไม่ออกไปอยู่ในเครื่องนะคะ ถ้ามันนี่มันจะเดือดนะคะน้ำปลามันจะออกไปในเครื่องค่ะ น้ำหวานของปลานะ เราปิดมันนิดนะคะ ให้น้ำมันดูชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำอยู่ในเนื้อนะคะ พลิกหน่อยพลิกหน่อย ของน้องเจน้องเจตั้งไฟแบบนี้นะพอเสร็จแล้วใส่ปลาไปปุ๊บน้องเจต้องให้มันเดือดในนี้นะให้เดือดในเนื้อปลาเนี่ยค่ะ ถึงปลาจะอยู่น่ากินนะ มันกินแบบข้างใน ถ้าหนักปลาละติดน้องใจมันจะกินแบบ ข้างในนิ่มแต่ข้างนอกมันกรอบนะคะ ข้างในนิ่มข้างนอกกรอบค่ะ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ ลองทำเลยนะ ก็น้องเจ๊ลองจะทำนี่นะ แต่สูตรใครสูตรมันนะคะ ลองทำตามสูตรน้องเจดูนะกินร้อยมากๆเลยค่ะ ข้างในมันจะเนื้อมันนุ่มนะคะแต่ข้างนอกมันเนื้อมันจะกรอบนะคะ ลองดูค่ะ ต้องปล่อยมันเดือดไปนี่นะนี่ค่ะให้มันเดือดไปนี่เลยค่ะ ถ้ามันเดือดไปนี่น้ำเนี่ยนะคะน้ำมันก็ในน้ำสีปลาเนี่ยค่ะมันจะเข้าอยู่ในเนื้อปลานี่นะซึ่งน้ำในปลาเนี่ยค่ะน้ำหวานของปลามันจะออกมานะคะ ลองดูน้ำ ลองทำดูนะคะ ตักปลานะคะ นี่ค่ะปลาน้องใจนะคะ รอแป๊บรอแป๊บ นี่ค่ะ ปลาราดพริกน้องเจอ๋อไม่ใช่ปลาราดพริก ไม่กะนี่ล้ำเยอะเลย อันนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ฉู่ฉี่ปลานิลเสร็จแล้วนะคะฉู่ฉี่ปลานิลน้องใจนะน่ากินไหมคะนี่ค่ะน่ากินมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะฉู่ฉี่ปลานิลน้องใจ ลองทำดูนะอร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำดูนะคะฉู่ฉี่ปลานิลน้องใจอร่อยมากๆเลยค่ะ หอมค่ะ อร่อยมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้องใจกันนะคะขอบคุณค่ะ